สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Daily Interview ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตและพูดคุยเรื่องราวการเงินการลงทุนกับแพรในทุกเช้านะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ห้า มิถุนายนค่ะ แป๊บๆก็เดือนมิถุนายนกันแล้วนะคะ นี่จะหมดครึ่งปีกันแล้ว สวัสดีคุณเกรียงไกรนะคะ สวัสดีคุณสุนันท์ค่ะ สวัสดีคุณเม้งค่ะ คุณณชพงศ์ คุณวีวินนะคะ คุณสรวุฒิค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้เองนะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ตลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไทย ตลาดหุ้นโลกนะคะ รวมไปถึงสินทรัพย์ต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้ใน part แรกนะคะ เราจะมาพูดคุยกับพี่ทรงกลดค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะกันในเรื่องของตลาดหุ้นหังเส็งนะคะ หลังจากที่เมื่อลองแพรลองดูผลตอบแทน year to date นับตั้งแต่ต้นปีนะคะ ต้องบอกว่าตลาดนี้เนี่ยบวกขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่ทรงกลดกันต่อนะคะ ว่าตลาดนี้มีโอกาสที่จะไปต่อหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดเรามาดูตลาดหุ้นไทย year to date นะคะ ตอนนี้ก็ติดลบประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่ง จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าตลาดที่เป็นดาวเด่นอย่างหางเส็งนั้นนะคะ จะมีโอกาสที่จะไปต่อได้หรือเปล่า หลังจากที่เขาเนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ สวัสดีคุณ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณอรดาค่ะ คุณนัทด้วยนะคะ สวัสดีคุณอ้อยค่ะ คุณสมชัยนะคะ คุณปอยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดมีคำถามไหนก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะรู้ตลาดไหนเป็นพิเศษก็บอกแพรได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดนะคะ แพรขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ เนื่องจากแพรมีกลุ่มนักลงทุนที่รู้จักนะคะ เขาอยู่ในกลุ่ม ที เฟก อ่า ชมรมนักลงทุน ที เฟก นะคะ ตอนนี้เขามีอัตราค่าคอมพิเศษค่ะ อยากให้มาประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่สนใจเทรด ที เฟก มีอัตราค่าคอมพิเศษ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอทุกท่านได้เลยนะคะ อยู่ตรงที่แบนเนอร์ด้านล่างค่ะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ Elite Buddy ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พี่ทรงกลดอยู่กับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดใน part แรกกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ทรงกลดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพร
สวัสดีค่ะ พี่ทรงกลด พี่ทรงกลดมาอัปเดตตลาดกันนะคะ อ่า วันนี้ topic ที่พาจะคุยกับพี่ทรงกลดก็คือตลาดหุ้นหางเส็งค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบวกมาเยอะเลยนะคะ นับตั้งแต่ต้นปีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มต่อจากนี้ไปเนี่ย พี่ทรงกลดมองว่าเขามีโอกาสที่จะไปต่อได้หรือเปล่า หรือว่าพอหยุดอยู่แค่นี้ค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วตลาดหุ้น <coughs> ฮั่งเส็งนะครับหรือว่าตลาดหุ้น <coughs> ในตลาดหุ้นฮ่องกงก็ต้องบอกว่า performance ที่ ที่ผ่านมาถือว่า strong นะครับต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูเทียบเคียงเวลาผมเทียบเคียงมันมันต้องเทียบเคียงสองอย่างก็คือเทียบเคียงกับตลาดหุ้นจีนนะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับกับดาวโจนส์นะครับ หรือว่า Wall Street เพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่แบบเป็นกึ่งนะ ต้องบอกว่ากึ่งนะเนื่องจากว่าเขาใช้ดอลลาร์ที่มัน ฮ่องกงดอลลาร์มัน peg กับดอลลาร์ในขณะที่ในขณะที่นโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะมาจากทางฝั่งของจีน นะซึ่งก็ก็จะมีผลมากเรื่องของการเคลื่อนย้ายของเงินทุนระหว่างจีนกับฮ่องกง รวมถึงคนของจีนเองก็ ก็มาเที่ยวฮ่องกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจกับฮ่องกงมากขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องว่าเป็นประเทศที่มีสอง หนึ่งประเทศสองระบบอะไรเงี้ยซึ่งก็เรียกกันนะก่อนหน้านี้เราเห็นภาพมันชัดเจนนะครับ ทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ขึ้นขึ้นไปพร้อมๆกับตลาดหุ้น จีนกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะสหรัฐอเมริกาก็ตรงว่าตลาดหุ้นวันนี้เขายังคงแข็งแรงอยู่ต่อเนื่องนะครับ
อืม
ฝั่งจีนเองก็เห็นไหมแข็งแรงด้วยเช่นกันแต่อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอาจจะจริงๆตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากับตลาดหุ้นจีนเนี่ยถ้ามองในแง่ของพอร์ตที่อยู่ข้างในเนี่ยหุ้น tech เขาอาจจะน้อยกว่าอเมริกา แต่ก็ยังมีหุ้น tech อยู่ นะแต่ก็ยังมีหุ้น tech อยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความผันผวนตามหุ้น tech เป็นสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ เอ่อฮั่งเส็งเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมา performance ดีมากพอสมควรแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยเรื่องของ เอ่อภาษีของทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้สิ้นสุดนะครับ มันยังแต่ว่ามันจะเริ่มต้นยังไม่ได้เริ่มเลย แค่เจรจา แค่เจรจาก็มีผลขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้ามัน effective จริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะมีส่งผลทำให้เศรษฐกิจโดยภาพใหญ่มันชะลอตัวอยู่ลงมาอยู่แล้วแหละ เพราะว่าทุกคนก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว ตั้งแต่เรื่องของการพอทรัมป์ประกาศมาแล้วก็มีการปรับลด จี ดี พี ของ ไอ เอ็ม เอฟ World Bank นะครับแต่ละประเทศนี่ลงหมดทั้งโลกนี่ลงหมดลงหมดเลยเพราะเหตุการณ์นี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ กำลังรอว่า Impact จริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
Impact จริงเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เรายังไม่เห็นครบว่า แต่ละประเทศเนี่ยจะโดนภาษีทรัมป์เนี่ยกันกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ตอบได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน แต่ดูรวมๆที่มีการเจรจากันผ่านไปแล้วระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็อาจจะลดลงสักครึ่งหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะดีสุดก็คือแบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ ก็ ก็ ก็ขึ้นอยู่ดี ก็ ก็ถือว่า Impact อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วผลกระทบแบบภาพแมกโครหรือภาพใหญ่ ภาพมหภาคเนี่ย มันจะยังคงกดดันตลาดหุ้นต่อเนื่องรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย แต่ตลาดหุ้นไทยอาจจะมีลักษณะเฉพาะ มากกว่า มันก็เลยทำให้ ดูจะอาจจะ underperform ตลาดหุ้นต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าเอาเป็นภาพรวมวันนี้ถ้าบอกว่าถ้ามองเป็นภาพเศรษฐกิจพื้นฐาน fundamental ของฮ่องกงในเศรษฐกิจฮ่องกงเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนไปดูที่จีนนะ จีนก็ยังถือว่า ไม่ได้ไม่ได้ฟื้นตัวอย่างแรงแล้วกันครับ ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ฝั่งของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีผลกับ มีผลกับเศรษฐกิจฮ่องกงมากนะ เพราะมัน peg กับ ยู เอส ดอลลาร์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ดอลลาร์อ่อน พอสมควรจากต้นปีจากตั้งแต่จากทรัมป์นี่มาเนี่ยนะครับ ก็ต้องว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าค่อนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าประเทศฮ่องกงเป็นประเทศที่ไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นประเทศที่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นประเทศส่งออกนะเป็นประเทศส่งออก เป็นประเทศนำเข้าซะมากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย Impact ตรงนี้มันอาจจะอาจจะน้อยนะครับ อาจจะน้อย แล้วมันก็จะเคลื่อนไหวตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วก็จีนเป็นหลัก ซึ่งก็เท่าที่ดูวันนี้ Impact ยังไม่เห็น แต่คิดว่าอนาคตอาจจะเห็นได้ แล้วก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นในการลงทุนในตลาดหุ้น ฮั่งเส็งนะครับ ซึ่งก็รอดู อีกสักระยะหนึ่งผมคิดว่าถ้ามันยังขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยผมว่าจะเป็นลักษณะของ sell into strength มากกว่า ที่จะเป็นการซื้อสะสมเพิ่มนะครับ มองเป็นภาพนี้ครับ
โอเคค่ะ แสดงว่าพี่ทรงกลดมองว่าณตอนนี้เอง upside เขาค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ upside มันจะค่อนข้างจำกัดมากกว่านะครับ ผมคิดว่ามันยังมีตลาดหุ้นอื่น ๆ ที่ เอ่อ ที่ เอ่อ laggard น่าจะหันไปทยอยลงทุนหรือว่า rotation rotate ไปประเทศที่มีและความเป็น laggard มากกว่าดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอนาคตเนี่ยเป็นภาพที่ดูจะไม่ได้สดใสนะเป็นในภาพของเศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งประเทศที่พี่สุกมองว่า laggard ในตอนนี้ใช่ไต้หวันหรือเปล่า ครั้งก่อนคุยถึงตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ที่พี่กพี่ทรงกลดมองว่าน่าสนใจมีเกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม อินเดีย ตอนนี้มีเพิ่มเติมตลาดไหนหรือเปล่าคะที่มองว่า laggard
ใช่ ผมว่าไต้ไต้หวันนะผมยังสนใจต่อเนื่องอย่างผมคิดว่าด้วยความเป็น tech อะด้วยความเป็น tech นะ แล้วก็ flow เนี่ยไหลเข้าตลอดนะครับด้วยความเป็น tech แล้วเขาสามารถที่จะนอกจากจะลงทุนในประเทศเขาแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะขยายการลงทุนไปในต่างประเทศ หรืออาจจะมาไทยก็ได้นะ <laughs> ซึ่งตรงนั้นก็ก็ก็ถือว่าเป็น point ที่ที่ดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในไทยเนี่ย อย่างเดลต้าไต้หวันเนี่ยก็มาลงทุนในผ่านเดลต้าไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะก็ก็ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ดี คือความเด่นชัดของไต้หวันมันคือคือ เอ ไอ จริงๆนะครับ คือ tech จริงๆนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นต้นเหมือนจะเป็นต้นกำเนิดของของเซมิคอนดักเตอร์ของโลกนะฮะซึ่งผมคิดว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ที่มีอนาคตดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
เท่าที่ดูจากหลายๆ sector เนี่ย sector เซมิคอนดักเตอร์ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอกาสการเติบโตสูงกว่า sector อื่นๆ ค่อนข้างมาก
ค่ะ
มอง
เวลาที่จะลงทุนในไต้หวันพี่ทรงกลดแนะนำว่าเราควรที่จะลงทุนเป็นดัชนีเป็น อี ที เอฟ เลยหรือเปล่า หรือว่าไปเลือกเป็น sector tech เอา เป็นเลือกเป็น sector Semiconductor แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าลงเป็น อี ที เอฟ ดีกว่านะ ผมชอบกระจายความเสี่ยงแล้วมันก็มันคือ tech มันมันดีจริง แต่ว่าบางทีมันลงแล้วมันเรา take profit ไม่ทัน มันจะกลายเป็นว่าเราจะมาขายบอขายขายขายข้างล่างนะฮะผมคิดว่าก็ต้องกระจายความเสี่ยงครับ
อืม
การลงทุนในต่างประเทศยิ่งยิ่งขนาดในประเทศเรายังยังมีความเสี่ยงน้อยกว่าต่างประเทศนะนั้นในต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความเสี่ยงมากกว่านะครับทั้งเรื่องค่าเงินทั้งเรื่องของเอ่อความผันผวนของตลาดนั้นๆนะครับเอ่อ country risk ที่เขามองมันมีหลายปัจจัยเกิดสงครามไต้หวันจีนเกิดขึ้นมานี่ก็โอ้เป็นเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ต้องกระจายความเสี่ยงครับก็ต้องใช้เป็น อี ที เอฟ น่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับแต่ถ้าจะเป็นซื้อหุ้น tech เลยไปที่อเมริกา คือมันเป็น
อืม
tech ตรงมากกว่านะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับ
โอเคค่ะ งั้นไปเจาะที่หุ้น tech ตรงบ้าง หุ้น tech ตรงในอเมริกา พี่ทรงกลดมองว่าตัวไหนน่าสนใจที่สุดในตอนนี้ค่ะ
น่าสนใจที่สุดจริงมันก็ใกล้ๆกันนะอืมคือแต่ตัวที่ลงมาที่สุดคือเทสลาใช่ไหมเทสลามันลงมาเยอะ
ค่ะ
ค่อนข้างหนักมากก็ผมผมว่าผมเชื่อมั่นในเทสลาพอสมควรนะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบอีลอน
อืม
มัสก์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอ่อด้วยความที่มันด้วยความที่มันเป็นคนที่ ผมคิดว่าถ้าใครจะทำไอ้ครีเอทีฟอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับในโลกเนี่ยมันน้อยบริษัทมากที่จะสามารถทำได้ แล้วผมคิดว่า
อืม
เอ่อ เทสลาเนี่ยเป็นบริษัทที่ เอ่อล้ำล้ำค่อนข้างมากในแง่ของ เอ่อ เทคโนโลยีถึงแม้ว่าเขาจะดูตามนะแต่ว่าเขาแอบซุ่มตลอดเวลาเลยบริษัทเนี่ยนะเราจะเห็นว่า เอ่ออย่าง SpaceX นี่มันชัดเจนว่าไม่มีใครสู้เขาได้เลยตอนเนี้ยนะ SpaceX เนี่ยก็มันก็คือเจ้าของมันก็คือ Tesla เหมือนเจ้าของคือ Elon Musk เหมือนกันคิดว่า Tesla ราคามันลงมาให้ซื้อ ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาตลอดแต่ว่าแต่ว่าไปไปเล่นการเมืองปุ๊บ <laughs> โดน โดนคือมันมันถามมันเป็นมันเป็น fundamental มันก็เป็น fundamental เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของไม่ได้ดูเองนี่เจ้าของกลับมาดูเองแล้วมันก็น่าจะกลับขึ้นมาได้ นะผมมองภาพนะเพราะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้แล้วถ้าเขาบริหารเองมันก็น่าจะฟื้นกลับมาก็มองว่าอย่างเงี้ยมันแลกกันได้
อืม โอเคค่ะ นี่แพรกำลังจะดูอยู่นะคะว่าตอนนี้ พี อี เขาเท่าไหร่แบบที่จำได้ล่าสุดเหมือนจะร้อยกว่าเท่า แต่ว่าตอนนี้จะดูประมาณ อ่า
เดี๋ยว
เป๊ะๆเลย ร้อยแปดสิบสอง เท่านะคะพี่ทรงกลด พี่ทรงกลดยังมองว่าน่าสนใจอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ธรรมดาฮะก็หุ้นเทรดเทรดกัน พี อี สูงอยู่แล้วปกติไม่ได้ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะด้วยการเติบโตครับแต่ว่าหลายคนบอกว่าวันนี้อาจจะไม่เอา อี วี ผมว่าไม่ใช่นะ อี วี มันอาจจะมันอาจจะเจอการแข่งขันที่มันรุนแรงมากขึ้นแต่ว่า อี วี ก็ยังเป็นเทรนด์ในอนาคตอยู่ดี เมื่อก่อนถ้าจำได้ Toyota บอกยังไม่เอา อี วี เลย ถามวันนี้ Toyota เนี่ย อี วี มาแล้วก็ว่า อี วี ด้วยซ้ำไป นะนั้นก็ หนีไม่พ้นครับ อี วี มันมาแน่นอนแต่ว่ามันอาจจะมี สะดุดบ้างนะครับเพราะว่าภาพเศรษฐกิจโลกเองกำลังซื้อเองมันก็มีผลกับ ภาพแวดล้อมโดยรวมแต่ว่าเทรนยังไงมันก็ มันก็เป็นเทรนนี้อยู่แล้วยังไม่มีเทรนอื่นนะ
โอเคค่ะ ก็ลองไปดูกันต่อได้เลยนะคะ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลด้วยเนาะ แล้วก็ไปทำการบ้านกันต่อได้เลยนะคะสำหรับหุ้น Tesla มาเจาะที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะพี่ทรงกลด ตลาดหุ้นไทยเนี่ยพี่ทรงกลดบอกเราตลอดแหละว่าพี่ทรงกลดชอบหุ้นกลุ่มสื่อสารนะคะ
ฮะ
แต่อันนี้เราจะมาเจาะถึงภาพรวมของตลาด เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดเนี่ยย่อตัวลง อ่า ค่อนข้างที่จะเยอะอีกแล้วประมาณ สิบเจ็ด จุดนะคะ หรือว่าลบไปประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดเมื่อวานมีอีเวนต์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
จริงๆเมื่อวานไม่มีอีเวนต์พิเศษนะครับเพียงแต่ว่ามันมีข่าวประเด็นเอ่อหลายคนอาจจะมาคิดเพิ่งมาคิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเรื่องของการอ่าอ่าปรับเรื่องของน้ำหนักการลงทุนในเซ็ตห้าสิบ นะครับ
อื
จากเดิมเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องของ cap weight นะครับก็มาเป็น cap weight บ้างว่า market cap ต้องสัดส่วนตรงนี้ไม่ต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักของ ของเซ็ตห้าสิบนะครับซึ่งก็แน่นอนเดลต้าเป็นตัวหนึ่งที่ อาจจะต้องมีการปรับลงเพราะว่าน้ำหนักของเขาใน เอ่อในสัดส่วนกันสัดส่วนที่อยู่ในห้าสิบมันอยู่ประมาณสักสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้ต่ำมาเท่ากับเกณฑ์ใหม่มันอยู่ที่ประมาณสักสิบ แล้วถ้ามันลดถูกลดน้ำหนักแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนเหมือนกับว่า หุ้นเดลต้าอาจจะลงประมาณสักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ประมาณสักแปดสิบบาทอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะ effective เนี่ยนะ กฎใหม่เนี่ยมันจะ effective ประมาณที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะเริ่มทยอยขายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นเข้ามาในตลาดในช่วงช่วงเมื่อวานนะครับประกอบกับปัจจัยใหม่ๆอะไรก็ไม่มี ขาดปัจจัยบวก ชัดเจนมากๆแล้วยังแถมยังมีแรงกดดันเรื่องของการเมืองการปรับครมครมเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ก็เลยทำให้ภาพ sentiment มันมันแย่ลงเพราะเพราะเดลต้าก็ลงไปครึ่งหนึ่งของเซ็ตที่ลงไปเมื่อวานแล้วนะครับซึ่งก็ หลาย sector ก็ถูกถูกปรับลงมา ค่อนข้างแรงจากที่ขึ้นก่อนหน้านี้อย่างเช่นพวกพวกกลุ่มปิโตรเคมีอะไรพวกนี้ซึ่งก็เอ่อก็เอ่อจริงๆ fundamental ถามว่า fundamental change ขนาดไหนก็ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า มันมีตัวเดียวก็คือต้องยอมรับนะว่าหุ้นที่ขึ้นมารอบนี้ประมาณร้อยกว่าจุดสองร้อยจุดมันก็คือเดลต้าส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นั้นเดลต้าจะกลับไปก็ไม่แปลกว่าตลาดหุ้นไทยจะลงไปได้เพราะเดลต้าก็ วันนี้ต้องไปดูว่าพี่เดลจะเป็นยังไง ถ้าอาการนี้ผมคิดว่าพี่เดลอาจจะลงต่อเพราะว่าหลายคนคิดว่าถ้า
อืม
weight ให้มาเป็นของใหม่แล้วเนี่ย ราคาหุ้นที่ควรจะเป็นมันควรอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ก็ถ้าตัวอื่นคงที่นะ เดลต้าอาจจะลงไปที่แปดสิบประมาณเนี้ยนะครับก็วันนี้มันยังไม่ถึงแปดสิบไง ก็มีโอกาสที่ลงได้
ค่ะ อืม
ก็ก็รอดูนะครับแต่ว่ามันก็เป็น
ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดพี่เดลเขาลง
มันแค่เป็นแค่เป็นเรื่องของน้ำหนักการลงทุนเฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มองเป็นภาพ fundamental ไม่ได้ change อะไรนะครับอืม
ค่ะ ถ้าพี่เดลลงตลาดก็จะลงด้วยแบบนั้นใช่ไหมคะพี่ทรง
แน่นอนครับ
เป็นตัวขับเคลื่อนตลาด
<laughs> เพราะเขาใหญ่สุดในตลาด
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูพี่เดลนะคะว่าจะลงไปประมาณ แปดสิบ หรือเปล่า ปิดท้ายคำถามเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินดีกว่าค่ะพี่ทรงกลด
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่ทรงกลดก็บอกนะคะว่า อย่างค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องของค่าเงิน อ่า ดอลลาร์ฮ่องกงด้วยเหมือนกัน และจริง ๆ ก็จะส่งผลต่อค่าเงินทั่วโลกด้วย โดยเฉพาะเงินบาทก็ส่งผลเหมือนกันอะนะคะ อ่าแนวโน้มของค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้พี่ทรงกลดมองว่ายังไงบ้างคะ
อืม คือทรัมป์ต้องการให้ค่าเงินตัวเองอ่อนอยู่แล้วเพราะว่าการขึ้นภาษีของเขามันจะทำให้ทุกคนตอบโต้ด้วยการให้เงินของตัวเองอ่อนค่าทรัมป์ก็เลยอ่อนซะเอง มันก็เลยทำให้ค่าเงินประเทศอื่นแข็ง โดยเฉพาะไทยไทยขาดดุลการค้าอะไรเยอะแยะมากมายเศรษฐกิจก็ไม่ดีค่าเงินตัวเองแข็ง เห็นไหมฮะอันนี้เป็นยุทธวิธี ที่ทำทำกับประเทศคู่ค้า
อืม
เพราะว่าถ้าขึ้นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่าเงิน <coughs> อ่อนไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันก็เจ้ากัน คิดเร็วนะ อันนี้คิดเร็วนะ อย่าคิดช้านะ ต้องคิดเร็ว
ค่ะ
อืม <chuckles> คิดรวบไปแล้ว
โอเค
ครับผมประมาณนี้ครับแต่ว่าแต่ว่า
เพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มของเงินบาทตอนนี้
Trend แนวโน้มผมว่า ทรัมป์ต้องการให้ค่าดอลลาร์อ่อน
อืม
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นก็เงินบาทก็มีโอกาสที่จะแข็งต่ออย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะคะ ประมาณเท่าไหร่ละ สามสิบสอง อ่าเดี๋ยวแพรดูก่อน
ครับใช่ครับ
สามสิบสองจุดห้า เนาะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ทรงกลดมากๆเลยค่ะ พี่ทรงกลดเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ความรู้จากพี่ทรงกลดเช่นเคยนะคะ ส่วนใน part ที่สองนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่กุ๊กน่าจะติดภารกิจยังไม่ได้ตอบมานะคะ แต่ว่า part ของพี่ปิงเนี่ย พี่ปิงบอกแพรตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ว่าพี่ปิงประกิตติดอบรมนะคะ สองวันเลย ก็คือวันนี้วันที่ห้า แล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์วันที่หกด้วยนะคะ แต่จะเจอกับพี่ปิงอีกทีนึงเนี่ยเป็นวันจันทร์เลยนะคะ มีคุณผู้ชมถามแพรมาด้วยว่าวันนี้พี่ปิงมาหรือเปล่า คุณไม้ถามมานะคะ ก็ไม่มาสองวันเลยนะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงวันจันทร์นะคะ ส่วนพี่กุ๊กไม่ได้มานะคะ มาอัปเดตกันต่อในสัปดาห์หน้ากันค่ะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้พาพูดคุยกับพี่ทรงกลดนะคะ ก็พี่ทรงกลดได้ อ่า วันนี้เราพูดคุยประเด็นที่เจาะลึกก็คือประเด็นของตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ ซึ่งทางพี่ทรงกลดก็มองว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเองเนี่ย ถ้าเกิดในระยะสั้นนี้ก็ อ่า อาจจะมีความขึ้นไปต่อได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในระยะกลางนี้ระยะปีนี้ต้องบอกว่า อัพไซด์เขาค่อนข้างจำกัดค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐ จะมีการเก็บจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อ รวมไปถึงก็จะเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะคะ ก็ต้องติดตามกันไป มันก็จะ relate กับตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ เพราะว่าในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ฮ่องกงเองนะคะ เขา peg กับค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะคะ ค่าเงินของฮ่องกงเนี่ยก็จะอ่อนด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งแนวโน้มต่อจากนี้ไปนะคะ พี่ทรงกลดก็ได้บอกว่ามีแนวโน้มที่เงินดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เงินดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยอ่อนค่าไปด้วยนะคะ ส่วนแนวโน้มของค่าเงินบาทก็จะตรงกันข้ามค่ะ ก็จะกลับมาแข็งค่าได้ในระยะกลางนี้นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ พี่ทรงกลดมองว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเขาอาจจะมี upside จำกัด ก็เลยแนะนำว่าให้ไปตลาดที่ laggard หรือหมายความว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโต แต่ราคาตอนนี้ยังไม่แพงมากนักนะคะ นั่นก็คือตลาดหุ้นไต้หวันค่ะ ซึ่งพี่ทรงกลดแนะนำต่อนะคะว่าควรที่จะซื้อเป็น อี ที เอฟ นะคะ มันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ อันนี้ก็ลองไปดูกันค่ะ ส่วนในฝั่งของหุ้นอเมริกานะคะ หุ้นเทคที่พี่ทรงกลดมองว่าน่าสนใจก็คือ Tesla ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ไปศึกษาพื้นฐานกันต่อได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะที่แพรได้พูดคุยกับพี่ทรงกลดนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยวันนี้ให้เราติดตามราคาของหุ้นเดลต้านะคะว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปต่อหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวพี่ทรงกลดมองว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปนะคะ ถ้าวันนี้เดลต้าลงตลาดหุ้นไทยก็มีแนวโน้มที่จะลงเช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปบางส่วนที่แพรได้พูดคุยกับพี่ทรงกลดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แพรขอตัวลานะคะ สวัสดีค่ะ